ที่มีสะพานเนี่ยที่เห็นกันหลายคนที่เห็นยืน
ไม่ยืน
น่ากลัว
ก็ไม่น่ากลัวเห็น
มืดๆใช่ไหม
ใช่
ตรงสะพานข้างหน้าที่เราจะไปถึง
นั่นแหละถึงแล้ว
โอ้โห
ถึงแล้ว
อ๋อเห็นแล้ว
ถ่ายให้เห็นคนดิ
จับ
ตอนนี้ก็กำลังทยอยเข้าไปในบ้านนะ
มาครับ
อันนั้นเขาจุดไล่ยุงป่ะ
แต่ไทยรัฐเข้ามาแล้วรอบนึงเหรอ
มาแล้วครับ
ได้เลย
หนึ่ง สอง อากาศน่ากลัว
ไปครับเสีย
น้องลุงตั้มขอมาที่นี่หน่อยครับ
ลุงตั้มอยู่ไหนครับ
เดี๋ยวคนออกไปตามครับ
มันก็ต้องสี่ขาดิทางงงอย่างเงี้ย
ระวังไม้พี่
ออกมาจากเมื่อกี้เห็นเดินสำรวจแล้วเราสัมผัสร่วม สัมผัสพลังงานหรือว่าถึงจะรับอะไรได้ไหมครับผม
เบื้องต้นตั้งแต่เข้ามาถึงเนี่ยยังไม่เกิดอาการอะไรเลย
อืม
นะทีนี้แหละคนบอกก็มากันเป็นขบวนไปเนี้ย สมมุติถ้ามันมีมันก็จะเกิดอาการแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแค่เบื้องต้นนะ
อืม อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อยากจะทำให้คนที่เขาครอบครองเนี่ยก็สบายใจคืนนี้ผมก็จะปักหลักนอนนี่เลย
อืม
ผมคิดว่าถ้ามันมีอ่ะมันต้องปรากฏให้เห็นหรือสัมผัสให้เห็นแต่เบื้องต้นเนี่ย
อืม อืม
จากที่เราเห็นสภาพแล้วอ่ะ มันวังเวง
อืม
มันน่ากลัวมันเงียบ
เพราะอะไรครับเพราะอะไรที่
อืม
เพราะมันอยู่ในบรรยากาศในกลางป่าโกงกลางและมีน้ำรอบข้างซึ่งไม่มีแสงไฟแสงเทียนหรือรถขับผ่านตัวนี้มาทำให้อากาศเนี่ยมันชวนน่ากลัวขนลุก
มันวังเวง
หมอถ้าพูดถึงสถานที่แบบนี้ทั่วไปแล้วเนี่ยมันเหมาะกับการมีผีอยู่ไหมหมายถึงเราไม่ยังไม่มั่นใจว่ามีไม่มีนะที่นี่แต่ด้วยสถานที่แบบนี้เหมาะไหม
ผมว่ามันบอกกับการจินตนาการมากกว่า
อืม
ผมกลัวว่าตัวเนี้ยมันเป็นการจินตนาการว่าทำไมคนอยู่แล้วอยู่เล่าถึงอยู่กันไม่ได้
ต้องเงียบ
เพราะมันไม่มีเพื่อน แต่ผมว่ามันเหมาะสำหรับ
บอกคุณไปแล้วถ้าเสียเอาเด็กมาต้องอยู่แล้ว
อะไร เอาละอันนี้คือยืนยันเรื่องจริง
เนี่ยทางเนี่ยประตูมันตรงกันเลยอ่ะ
เขาตรงคือเขามีรูอะเขาบอก
เนี่ย
โอเค
ขาห้อยคืออ้าว
เลยเนี่ย ประตูหน้าบ้านกับหลังบ้านตรงกันเนี่ยตรงกลางบ้านเลยเนี่ย
ไปไหน ตรงนี้นะตรงนี้นะ
เขาบอกว่ามีมายืนห้อยหัวอยู่
แล้วก็มีห้อยเนี่ยขาห้อยขาลงมา
ห้อยหัวเนี่ย
ห้อยหัวกูแดกไส้แม่งเลยมา นี่นอนนี่เลยคนนี้
นี่
เบียร์นอนตรงไหนเบียร์
พี่บอกนะ ช่วยกันตักใส่นะช่วยยก
แล้วคืนนี้ถ้าเจอทำไง
ฮะ
ถ้าเจอทำไง
โทรหา
จับเพชรแม่งเลย ภาพผู้เยาว์ ภาพวิญญาณด้วยถือว่า เป็นภาพ เดี๋ยวเปีย ผมขอให้คุณโชคดี เอาไม่ครับไม่ครับไม่ครับ ผมทิ้งเพื่อนอยู่แล้วครับให้
พี่เจ ขึ้นทางนี้เขาต้องไปขึ้นทางนู้นทางนู้นขึ้นง่าย นี่ผ้าพระสีอยู่ตรงนี้นะ ไอ้ผ้าพระสีอยู่ตรงนี้นะ
ผ้าสีอยู่นี่
ครับต้องเลยครับ